สอบถามวิชาคณิตครับ ผมควรรู้สูตรอะไรบ้าง ตอนนี้เครียดมาก ใกล้สอบแล้ว ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือใน ในการสอบของเราอ่ะ เขาจะเรียกว่าความรู้ความสามารถทั่วไป จะรวมไว้หมดเลย ความน่าจะเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ในคณิตนี่แหละ และปีนี้ก็เป็นปีที่ดีมากสำหรับใครที่บอกว่าไม่ค่อยชอบคณิตเนาะ เพราะจากแหล่งข่าวที่มีพี่ปูบอกไม่ได้นะว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดวิชาความสามารถทั่วไปหรือคณิตเนี่ยเหลือแค่ สิบ คะแนนสำหรับสายอำนวยการ แล้วก็มีน้องๆสอบถามมานะคะ ที่เป็นสายอื่น เอ่อ กองร้อยน้ำหวานจะลดด้วยไหม เพราะกองร้อยน้ำหวานเป็นปราบปรามถูกไหมคะ แต่พี่ปูว่าวิชาเนี้ยพี่เคยได้ยินอาจารย์ตานะคะ เพจอาจารย์ตาเนาะ อาจารย์เขาเคยบอกไว้นะว่าตั้งนานแล้วว่าเขาอยากจะลดวิชาคณิต เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้ จะสอบทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพอเริ่มมีข่าวมาแบบนี้ก็อาจจะลดทุกอย่างก็ได้ ก็ได้เนาะ ตราบใดที่กองการสอบยังไม่ประกาศออกมาเป็นทางการที่มีตราครุฑอะเขียนว่าสอบวิชานี้กี่คะแนน อันนั้นก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่ตอนเนี้ยจากแหล่งข่าวมาประมาณนี้ ส่วนสูตร สูตรที่ต้องรู้ จะแบ่งเป็นประเภทยังไงดี เอ่อ ในเรื่องลำดับอนุกรม สูตรที่เกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนะคะ ที่เราไม่สามารถคิดได้เองอ่ะ ควรจะจำให้ได้ เพราะว่าถ้าเจอโจทย์มันไม่สามารถคิดกับสมองเราได้เนี่ย ไม่มีสูตรเราก็จะทำไม่ถูกนะ เหมือนการจับมือเหมือนโจทย์มาบอกว่ามีนักฟุตบอลสองทีมนะคะ จะจับมือกัน ผลัดกันน่ะ จะได้แตะมือกี่ครั้งหรือส่งของขวัญเนาะ หรือลำดับอนุกรม ลำดับเลขคณิตเนี่ยมีเยอะ และที่จำเป็นอีกก็คือพวกพื้นที่ปริมาตร ถ้าเบสิกเลยก็วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็มีหลายแบบอีกเนาะ ปริมาตรอีกนะคะ อันเนี้ยคือพื้นฐานที่น่าจะต้องรู้นะคะ หรือพีทาโกรัสเนาะ พีทาโกรัสก็คือสามเหลี่ยมที่เป็นมุมฉากนะคะ สูตรอันไหนอีกเอ่ย ประมาณนี้นะ ในคณิต แต่ว่านั่นแหละ ไอ้ที่พูดอะมันก็มีสูตรย่อยออกมาเยอะนะ แค่พื้นที่กับปริมาตรก็เยอะแล้วเนาะ หรือ หน่วย หน่วยก็น่าจะต้องรู้ไว้นะคะ เผื่อเขาถาม เหมือนปีพี่เนี่ยถามเรื่องแบบลูกบาศก์เมตร กับลูกบาศก์นิ้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนระบบอะค่ะ ระบบของ เอส ไอ ระบบอังกฤษหรือระบบไทย เหมือนไทยถ้าเป็นพื้นที่อาจจะเป็นหนึ่งงาน เท่ากับกี่ตารางวาตารางเมตร พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไร อันเนี้ยเราควร ควรจะรู้ไว้เนาะสำหรับวิชาคณิตนะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ